ลูกบ่ให้บานี่
เออ
เออกันยังแต่เขานั่งนะบ่บานี่
สำบายดีพี่น้องเอฟ ซี ทุกทางทุกฝั่งสมบอน มื้อนี้ก็พ้อช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง มีฮักก็มาเฮินหาช่วงเกี่ยวข้าวเนาะมามาเสิร์ฟน้องดาวไปเกี่ยวข้าวพี่น้องน้องดาวก็อยู่ทางเฮือนเนาะอากาศดีๆพี่น้องบ่แดดบ่นาย <coughs> บ่ยายจะเลี้ยงเป็ดบ่ซื้อมาสายๆเพิ่นพ่อใหญ่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงเป็ดพี่น้องน้องดาวมหาลัยเออเออแล้วลงมาเอา
<laughs> มันยังกูดอยู่
สวัสดีปะลุงแม่
สบายดีป้าลุง
ตื่นทั้งเฮือนทั้งเฮือนพี่น้อง
โอนยังกูดอยู่ไปนับสาวบ่อย
น้องอีไปไส
ยังบ่ทันตื่นนอน
เฮ้อน้องอีเพิ่นตื่นพี่น้องน้องอีเพิ่นตื่นเพิ่นได้ออกพี่น้องได้ออกมาพี่น้องช่วงสิบ่ตกแล้วฝนก็ได้ให้พักเกียร์ให้มันแหละเนาะพี่น้องโอ้ยนางงามฮักก็ตื่นบ่อยนะ
แล้วนึ่งข้าวมันจะสุกแล้ว
ระหว่างนั้นนะเอ้ยตุ้ย
มาละ
อืม
ฮะ
แล้วถ้าใช่ถ่ายอยู่
นะถ้าช่วยฮักก็ตื่นแต่นอน
บ่ตื่นนึ่งข้าวสุกแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เออ ไปไปทางใดมื้อนี้สำบายแล้วเกี่ยวข้าวได้เนาะ
มันก็บ่สำบายแล้วเขาเจ้าสิมาอัดเพื่อง
ยังอัดพื้น
ฮะ
เขาเจ้าสิมาอัดเพื่อง
มันสิได้เท่าใดเพื่องนี่
จักเอกก็ยังบ่ฮู้คือกัน
น่าเท่าใดมื้อวานปานข้าวมื้อวานนี่
เมื่อวานนี้ได้สามสิบสอบเมื่อวานนี้
สามสิบสอบอือ
บ่แล้วตอนเช้านะได้ตอนเช้าได้สี่สิบเก้าตอนแรกน่ะได้สามสิบปั่นกลางคืน
เออ บ่
บางดึกๆสิบกว่าโมงสิบโมงจนสิเที่ยงคืนจังได้นอน
ปา น่าจะเอาน้องดับเกียร์ซอยมานักเขานั่นน่ะหาให้
ลูกหน้าหายบ่
เออมันติยามมันห่าง
เออเอาน้องดาวไปเองทำเหมือนเขามาอัดเพื่องเองอ่ะขอเขามาอัดเพื่อง
เออ เออ บ่อับอับเพื่อนเขาจ้างบ่ได้ได
ไม่ก็จ้างแล้ว
เออเลิกอัดซื่อ
คันบ่อัดผัดมั่วมันคือบ่ได้กินแล้ว
เออ
มันเบิด
มื้อวานเจ๊ก็มื้อวานเจ๊ก็เราจ้างคนเกี่ยวข้าวได้มื้อวานเอารถเอารถเกี่ยว
ตัวน่ะเกี่ยวกับเรา
อืม
เอ้ยแค่เข้ามาอัด
จ้างรถ เออ
เดี๋ยวสิอยู่เฮ็ดกินเนี่ยเขาเถอะเขากินข้าวกินน้ำน้ำได้สนะ
แม่น เออแม่นแล้ว
เออ
ก็เพิ่นจ้างมื้อวานเจ๊ก็เราเพิ่นจ้างคนจ้างรถเกี่ยวข้าวมื้อวาน เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นจะดีเพิ่นจ้างให้
เออ
อืม
เอาเด้อ
ก็มันก็ก็จ้างก็มันก็บ่บ่ได้ยากคือเก่าเนาะอือหักเปียกแล้วเขาเขาเขาตากลำบากขนาด
ไปพ่อมาจ่อยแล้วนั่ง
เออรถมันรถสิสิอัดเพื่อง
อืมสิมาอัดเพื่อง
อืม
ตะกี้เองว่าสิไปหาแล้วบัดนี้เลยโลดสิมาอัดเพื่องเองก็
เออ นั่นนี่
ทาแล้วซะก่อน สิทานให้อยู่ให้กินให้เขาถึงเขากินข้าวกินน้ำนำ
อืม ดูนี่นะซอให้ตุ้มสูงก็เคลียร์เบิดอะ แต่สิ
อยู่หุ่นนั้นยังหายหน่อยบ่
เออสมให้น้อยมีมีแต่หญ้าได้
เอออันเล่นก็แตก
ถ้าคุ้งป่าและแล้วแล้วเมื่อวานนึง
ซื้อนะ
อันอันอันแค่น้องมาแล้วแหละ
เออ
หายน้องอะไร
เออ
เออ
ตัวตัวเข้มป่าแล้วแล้วน่าจะเขตมันหาให้มันมันเกี่ยวตัวนี้แล้วก็สิปั่นเขามันเออปั่นขาสิไปเกี่ยวหน้าอีตอดมัน
เออ
เออฮู้จักก็สุกเด้อืม แต่ว่าทีมงานก็เลือกเลือกแต่ก็เขาเจ้าก็ก็จะไปทีมงานกับปบหญ้าเมื่อวานนี่ ทีมงานกันแล้วก็คอยไปก็ ก็คอยเกี่ยวไปนี่แหละเออ
หมื่นพวันซินเนี่ย
แม่น
เองกันยังอีกสิบหกเมตรเกี่ยวอันนี้ต่ออีก
พักกันยากคือกัน เออบ่แบบแบบพักพักกันยากคือกันน่ะเนาะ เฮาก็บ่ตีเขาดอก ยายๆ <coughs> แค่กองเพื่อนมันก็ใหญ่เนาะ เรียบร้อยพี่น้องแดดรับต่อน้องดาว
สวัสดีป้าลุง รอบสอง
รับสอน้องดาวเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องผู้ ตัวนี้มาหักกับเคลียร์พี่น้อง ไปสิไปเกี่ยวเกี่ยวข้าวซอยน้ำพี่น้อง
เมื่อคืนนี้อันนั้นก็คือ
อืม
ข้าวและก็นอนไปติดสาย
อ้าวน้องดาวคือบ่เอาหมวก
ฮะ
ว่าหมวก พะเนี่ย ข้าพ้นคือบ่ตกพี่น้องเอ้ยมันแดดเนาะ หัวน่ะโอ้ยร้อนอ้าวอันนี้
ฝนตก
อืม เออ เราจะทำพันขาวว่า หัวนั้นดาวขึ้นอย่างไวแท้ อ่ะคือไปทางพี่เออ
เรื่องการไป ก็ดำเกี่ยวข้าวที่เออ
เจะทำปั่นขาวว่า เจะทำปั่นขาวพี่น้องเอ้ย ยังพ้นห้ามว่า หากะสิปั่นบ่จะดำเนาะ
คืนนี้จักฝนตกฝนบ่ตก
แม่โอ้ข่าวงามด้วยข่าวยังงึ่งพี่น้อง ไปใช้เมื่อวานน้องดาวเกี่ยวน้องดาวเกี่ยวขาวบ่เมื่อวาน
เกี่ยวละ
เออ อืมข่าวลมพี่น้อง ข่าวลม
อันนี้ข้าวบ่ได้ล้มกันว่า
ฮะ
เปลี่ยนเอาไม้เออลง
เออ
อันนั้นรถ
ไม้กิ้งบ่
บนรถทัวร์
เออเอาไม้กิ้งเอา โอ้ my กิ่งพี่น้อง เพิ่มต่อพี่น้อง ฮอดแล้ว นี่ต้นกระแม่นหน้าเฮา เจดาน นี่เพิ่มเกียร์พ้นสิหามนะว่า ไปเกียร์คอยสักคอยคอยก่อนไปไป
โอ้น่าคือสาว
ไปไปเกียร์คอยหุ้งคอยก่อนไป
เนี่ยบ้านนี้เอาผัวแล้วเนาะ
เออก็อาจว่าพระคือเจ้าอะไรนั้นโสดยังไม่มีผัว
เฮ้ยเอ็งน่ะเอ็ง เอ็งอย่าเอาละผัวน่ะเฮ้ย
นั่นแหละแต่แต่บ่โสดนั่นละโสดด้วยว่า
เออเขาเอ็งก็สิแล้วเลย
อืม
อันน่ะมืออันสิไปอันสนุกน่ะมือสิไปม่วนเลย บ่ต้องมาโสดดอกหมอผัวน่ะ
อยู่ใช่ มือได้มือได้มือ สนุกมือได้
โอ้ย สบายดีพี่น้องแล้วเขามันก็สนุกแล้วเฮ้ย
อืม ลืมข่อยเด้อเอา บ่จะได้มามาให้คือบ่มีข่าวว่า
จ้า
คือแปลกครับว่า
เขาหน้าน่ะเอ็งหวานหญ้าเฮ้ย
เออ
เกี่ยวดอก
<coughs> ปลูกหญ้าบ่
แม่นอุ้ยจะบอกว่าแค่ลานกูนี่บ่
อืม อืม
เอาเงินมาทางเอาคือ
โอ้ยไม่เท่าบ่มีหอดติดธงลูกเอ้ย
อืม <laughs> ดำอืมอืม ตัวแรกกินข้าวเมื่อวานพี่น้อง ได้ออกมาแล้วพี่น้อง แดดออกมาแล้วเด้อ ฉันพอคิดตรงพี่น้อง แถวหน้านะ อ่ะมาตื่นน้องดาวบ่นี่ อ่าตอนนี้ป้าให้ยังนี่
เขายังบ่ทันได้เกี่ยวไอ้จ่อยเอ้ย
บ้าใช้เกียร์คอยนะ เกียร์ใช้เกียร์ บ้าเกียร์เด้
แต่เอาไปอ่าน
เกียร์ เอา
ไม่อันยา
สบายดีพี่น้องเกี่ยวข้าวพี่น้องมันแดด
เกี่ยวข้าว
เรื่องน้ำมันเนาะ
อย่าง
บ่
ไปหาวะ
ฮะ
ราคาค่ะ
ตื่นสวย
อาหารกับตื่นนอน
เราท่า เราท่าโต
อืม
โตขึ้นนอนตื่นสวยเถอะ
ผู้เอาน้องดำมาอืมผู้เอาน้องดาวพี่น้อง
ด้วยนี้บ้านข้าว
ได้จักชอบปั่นเขา
สามที
สามสิบ แม่ที่สามสิบนะ
อืม
คนหมดแล้วบ่ในไหหน้าน่ะดาว
แล้วล่ะได้ข่าวของเรา
บ่ดาว
อืม
ในไหหน้าน่ะคนหมดเลย
แล้วล่ะเบิดล่ะ
อืมยังเหลือแต่ตัวบ่ได้เกี่ยว
อืม
คือเก่งเถอะ
อืม
โอ้แนวมันอยู่แล้ว
ได้จักสอบรวมกัน
ว่านี่ หรือผมได้นับได้
ลายเติบบ่
ได้ไป
มันคือในชาชีพผูก
อืม
แม่พูดให้
สามสิบสอบสามสิบสอบบ่ ร้อยสี่สิบ ให้เป็นธง
แบบนี้เขาจะสุดท้าย
อืมหิวนอนพี่น้อง
เป็นยังคือหิวนอน
เล่นเกมเบิดคืน
โอ้ย
เล่นเกม
ตอบคอมตอบคอมเมนต์เบิดคืนพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องฝากติดตามช่อง สาว จ่อย คือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พบใหม่คลิปหน้าสบายด
สีบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง